วันนี้เอจะพาทุกคนนะคะมาดูวิธีการง่ายๆในการเลือกใช้งานแผ่นยางซิลิโคนแบบนี้กันค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เพื่อนๆต้องรู้ถึงความต้องการการใช้งานก่อน นั่นคือหากต้องการทนความร้อนนะคะ ควรเลือกแผ่นยางซิลิโคนที่ทนอุณหภูมิสูงได้มากกว่า สองร้อย องศาขึ้นไปค่ะ เช่นเอาไปใช้กับเตาอบหรือว่าเครื่องจักรค่ะ หรือหากต้องการใช้งานที่เป็นเกรดอาหารนะคะ ควรเลือกแผ่นยางซิลิโคนที่ได้รับการรับรอง เอฟ ดี เอ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเลือกความหนาให้เหมาะสมนะคะ นั่นคือถ้าเป็นงานซีลหรือประเก็นควรใช้แผ่นบาง หนึ่งถึงสาม มิลลิเมตร แต่ถ้าหากต้องการไปใช้รองพื้นหรือกันกระแทกควรเลือกความหนาที่ ห้า มิลลิเมตรขึ้นไปค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ สีก็มีความสำคัญค่ะ เช่น สีแดงหรือสีส้มอิฐนะคะ เหมาะสำหรับงานทนความร้อน และสีขาวขุ่นเหมาะสำหรับงานเกรดอาหารค่ะอันดับสุดท้ายเลยค่ะ
ค่ะ
สำคัญมากเลย ต้องตรวจสอบคุณภาพด้วยค่ะ นั่นคือควรจะเลือกรับสินค้านะคะ จากแหล่งที่น่าเชื่อถือ และต้องตรวจสอบอย่าให้สินค้าชำรุดฉีกขาดด้วยค่ะ วิธีง่ายๆเพียงเท่านี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะทำให้เพื่อนๆเลือกแผ่นยางซิลิโคนที่เหมาะกับงานที่ต้องการใช้แล้วค่ะ